สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับในวันนี้นะครับนุชาจะมารีวิวตามคำเรียกร้องของทุกคนนะครับก็คือครีมกันแดดสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวเล็กสิวน้อยสิวปานกลางสิวเยอะๆนะครับสามารถใช้ได้อย่างแน่นอน แล้วก็หลายๆคนเนี่ยให้โจทย์มาว่าจะต้องเป็นครีมกันแดดที่เราใช้ยารักษาสิวอยู่เนี่ยสามารถใช้ได้ไม่แสบผิวนะครับแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการอุดตันที่ผิวนุชาก็ไปทดลองมาหลากหลายตัวนะครับแต่นุชามาคัดตัวที่มันเด็ดที่สุดนะครับในตอนนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือว่าอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับก็คือตัวของ Paula's Choice รุ่น Clear นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็น Ultra Light Daily Hydrating Fluid นะครับ Broad Spectrum SPF 30 บวกนะครับนี่นะจะเป็นลักษณะของหลอดสีฟ้าแบบนี้ปริมาณที่เขาบรรจุมานะครับก็คือ 60 ml นะครับซึ่งหลอดนี้นุชาใช้ได้ประมาณ 2 เดือนเกือบ 3 เดือนเลยนะครับซึ่งตัวรุ่นนี้มันเป็นตัวครีมกันแดดในรูปแบบของ broad spectrum ก็คือผ่านการทดสอบนะครับแล้วก็พบว่ามันสามารถคาดหวังผลใน SPF 30 บวกนะครับสามารถกันทั้งรังสี UVA UVB แสง blue light นะครับแสงหลอดไฟแสงหน้าจอโทรศัพท์แสงหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่แบบมีกิจกรรมที่มันไม่ต้องเผชิญกับแสงแดดที่แบบมันรุนแรงนะครับหรือว่าอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าไปกิจกรรมนอกบ้านเบาๆอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับซึ่งตัวนี้จุดเด่นนะครับก็คือเขาใช้กันแดดเนี่ยในรูปแบบของไฮบริดนะครับซึ่งการทำรูปแบบของไฮบริดเนี่ยก็คือมันมีส่วนผสมของสารกันแดด 2 ชนิดก็คือ physical sunscreen กับ chemical sunscreen ซึ่งสูตรตำรับสารกันแดดที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยนุชาทดสอบแล้วนะครับแล้วก็กับกลุ่มเพื่อนๆทีมแพทย์นะครับแล้วก็กลุ่มเภสัชกรเนี่ยเราพบกันว่าไม่ทำให้เกิดการอุดตันที่ผิวนะครับแล้วก็สารสกัดที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยจะเป็นกลุ่มของ antioxidant นะครับแล้วก็ยังสามารถช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นนะครับสารเด่นๆนะครับที่เป็นกลุ่ม antioxidant ที่เขาใส่เข้ามาตัวแรกก็คือ green tea นะครับที่จะสามารถช่วยลดการอักเสบของผิวนะครับแล้วก็ทำให้ชะลอริ้วรอยอะไรต่างๆได้ด้วยครับแล้วตัวนี้นะครับยังมีสารสกัดจากโอ๊ตนะครับที่จะสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นผิวและยังมีโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะครับจะสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยเรียบเนียนสุขภาพดีได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มของ antioxidant ต่างๆที่เขาใส่เข้ามานะครับอีกหลากหลายตัวเลยเป็นกลุ่มของเบอร์รี่สกัดอะไรต่างๆสำหรับใครที่คาดหวังว่าเฮ้ยเราเนี่ยควรที่จะได้รับอะไรจากครีมกันแดดตัวนี้ไหมนะครับนุชาให้ความเห็นว่ามันจะได้รับสารสกัดอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คือในรูปแบบของ antioxidant ก็คือปกป้องอนุมูลอิสระจากทั้งแสงแดดมลภาวะอะไรต่างๆแล้วก็สามารถช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นได้ด้วยก็คือเป็นทั้งตัวครีมกันแดดนะครับแล้วก็เป็นตัวบำรุงนะครับถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวนุชาจะให้ทุกคนมาดูเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับว่าเป็นลักษณะของเนื้อยังไงนะครับจะบอกว่ามันเป็นลักษณะของเนื้อน้ำนะเป็นเหมือนแบบน้ำนมอ่ะ ให้ทุกคนดูนี่เห็นไหมมันเหลวเหลวมากพอเวลาที่นุชาบีบมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของน้ำเลย เวลาที่เราทาไปแล้วนะครับ มันก็จะเหมือนแบบแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนสีเลยนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าของเราวอกเลยสำหรับใครที่กังวลแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทาครีมกันแดดตัวไหนแล้วรู้สึกว่าทำให้หน้าวอกตัว Paula's Choice ตัว Clear ตัวเนี้ยไม่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเกิดการวอก แล้วที่สำคัญเลยพอเวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเยิ้มอ่ะแล้วก็มันจะ matte ไปที่ผิวของเราเลย ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันมากๆ สามารถใช้ได้ หรือกังวลว่าเฮ้ยเราเป็นผิวคล้ำผิวสองสี แล้วก็เวลาที่เราใช้ครีมกันแดดเนี่ยตัวอื่นๆอย่างเช่น physical sunscreen ใช่ไหมครับ เวลาที่เราทาไปบนผิวหน้าของเรา มันจะเกิดอาการหน้าเทา แต่ตัวพอเราใช้ตัวเนี้ยไม่ทำให้หน้าของเราเกิดอาการเทานะครับ แล้วก็นุชาทดสอบพบว่านุชาใช้ตัวนี้ในช่วงที่นุชาไปทำเลเซอร์รักษาหลุมสิวมา ก็คือมันไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งจะช่วยทำให้รอยแดงนะครับจากการที่เราไปทำเลเซอร์มา หรือว่ารอยแดงรอยดำจากการที่เรากดสิวมา หรือว่าบางคนเนี่ยเป็นสิว แล้วทีเนี้ยเราใช้ยารักษาสิวอยู่ ตัวเนี้ยไม่ทำให้ผิวหน้าของเราเกิดการระคายเคืองเพิ่ม แล้วก็ยังสามารถส่งเสริมนะครับหรือว่า support เนี่ยทำให้ผิวเราเกิดการหายจากสิวได้เร็วเพิ่มมากขึ้น เกิดการหายจากรอยแผลเป็นต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยครับ ก็เป็นครีมกันแดดที่นุชาคิดว่าเฮ้ยมันดีตัวหนึ่งเลยนะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกานะครับแล้วก็เป็นตัวที่โด่งดังในต่างประเทศมากๆนะครับถ้าใครติดตามบล็อกเกอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศเนี่ยหรือว่า IG Instagram อะไรต่างๆเนาะก็จะเห็นตัว Paula's Choice เนี่ยเป็นตัวแบรนด์ทางเลือกเลยนะ ซึ่งเป็นตัวที่นุชาคิดว่ามันมีอีกหลากหลายตัวเนี่ยที่เราควรที่จะไปทดลองทดสอบ เพราะว่าด้วยผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวถ้านุชามีโอกาสนะครับใช้ตัวไหนอย่างเช่น อาจจะเป็นกลุ่มโทนเนอร์ไหมหรือว่ากลุ่มของ BHA หรือว่ากลุ่มของสารผลัดเซลล์ผิวอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนุชาจะมารีวิวให้ทุกคนได้ทราบกัน เพราะว่าตอนนี้ขออุบไว้ก่อนนะครับมีทดสอบหลากหลายตัวเลยนะครับคือแบรนด์เนี้ยไม่มีสปอนเซอร์เลยนะ แต่นุชามารีวิวในแง่มุมที่นุชารู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วชอบจริงๆนะครับให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับสำหรับวิธีการใช้นะครับนุชาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้ประมาณ 2 ข้อนิ้วมือแบบนี้หลังจากที่เราล้างหน้านะครับก็คือใช้เป็นตัวสุดท้ายหลังจากที่เราลงสกินแคร์ไม่ว่าจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ยาทาสิวเจลแต้มสิวเจลลดรอยอะไรต่างๆ ใช้เป็นตัวสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถใช้แป้งฝุ่นเมคอัพอะไรต่างๆ ที่เราใช้อยู่ได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากที่เราใช้เสร็จนะครับก็คือตอนเย็นเนี่ยนุชาแนะนำนะครับควรที่จะใช้ cleansing ไม่ว่าจะเป็น cleansing oil cleansing water นะครับก็สามารถใช้ไปเพื่อที่จะ clean คราบกันแดดอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อลดการอุดตัน ไม่สามารถใช้แบบแค่น้ำเปล่าได้นะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้นะครับก็หลีกเลี่ยงกันแล้วกันนะครับก็ฝากไว้สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากทดลองใช้นะครับเดี๋ยวนุชาจะแปะลิงก์รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่แล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษาสิวกับนุชาแบบส่วนตัวสามารถแอดไลน์หรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย